สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมผู้นิยมในพระเครื่องพระสมเด็จ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 สิงหานะครับ ก็เป็นวันนะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับ พระพันปีนะครับ เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ ก็ขอพระองค์ทรงพระเจริญ นะครับ หลักการนะครับดูพระเนื้อดินเนี่ยนะครับ หลักการดูพระเนื้อดินเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับ พระทุกองค์นะก็ต้องมีที่มานะครับพระทุกองค์ต้องมีที่มาที่ไปนะครับเนี่ยอย่างเช่นผมได้องค์นี้มาเนี่ยนะครับ พระรอดนะครับ เป็นพระรอดนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูท่านว่าแข็งไหมเนี่ยเล็บผมเนี่ยแข็งนะ ขูดยังไม่เข้าเลยนะครับ ผมได้องค์นี้มานะครับลักษณะก็ดูนะครับ เป็นการใช้สิ่วอะนะครับค่อยๆตอกนะครับเพื่อดูเนื้อในของเขา นะครับเพื่อดูเนื้อในของพระนะครับ แข็งปึกแน่นปักเลยเห็นไหมเนี่ย เป็นการพิสูจน์นะครับว่าเนี่ย สีดำๆเนี่ยนะครับ เป็นที่เคลือบนะครับ เป็นที่เคลือบพระนะครับที่ใช้กันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับ เคลือบนำเข้านะครับ จากจีนนะครับ เหมือนเคลือบ ถ้วยกระเบื้องเนี่ยนะครับ ทีนี้นะครับมาต่อกันเลยนะครับนี่มาต่อองค์นี้กันนะครับของที่ไหนนะครับนี่ พระลีลาเม็ดขนุนนะครับ เก่าๆอย่างนี้นะครับกุที่ไหนนะครับ กุวัดบรมธาตุนะครับ กำแพงเพชรนะครับนี่นะครับ เป็นพระเบญจภาคีนะครับนี่ นะครับ พระเบญจภาคีนะครับกุบรมธาตุนะครับกำแพงเพชรนะครับ สนทนากันก็ หลักแสนหลักล้านนะครับนี่นะครับเก่าๆแบบนี้นะครับ ถึงยุค400-500 ปีนะครับนี่นะครับ พุทธคุณโดดเด่นทุกด้านนะครับศักดิ์สิทธิ์ นะครับ สวยงามมากๆนะครับ